นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาอยู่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 แน่นอนค่ะว่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมแม้ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแฟนๆรายการ อี เอฟ เอ็ม on ที วี ก่อนเลยนะคะตั๊กแตนธิดาวันถิ่นทิพย์เองค่ะยังคงอยู่ในช่วงของวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะแน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะหลายคนอาจจะไปสาดน้ำเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะคะแต่ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยค่ะที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านกับครอบครัวนั่นเองค่ะอย่างวันนี้นะคะจะพามาเปิดบ้านมาดูทุกซอกทุกมุมแล้วก็ความรักความอบอุ่นของครอบครัวนี้กันค่ะเขาคนนั้นจะเป็นใครเนาะตามตั๊กแตนไปหาเขาเลยดีกว่าค่ะมาเลยค่ะโอ้ยอยากจะอยู่นี่นานๆระวังมากๆ เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะตั๊กแตนก็มาถึงหน้าประตูทางเข้าบ้านแล้วค่ะเป็นแขกที่ดีเนาะเดี๋ยวเคาะเรียกเจ้าของบ้านซะหน่อยค่ะ ทันแท
แทนแทนไม่ใช่ใครที่ไหนเลยสวัสดีครับ
น ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยสวัสดีพี่อั๋นด้วยค่ะนี่คือ
สวัสดีน้องตั๊กแตนน้องตั๊กก้าด้วยนะจ๊ะ
แขกคนพิเศษแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเองคือพี่อั๋นภูวนาถนั่นเองนะคะ
สวัสดีครับแหมนานๆทีมาเยือนกันถึงบ้านเลยนะฮะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะไหนๆก็เป็นวันครอบครัวด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะเดี๋ยวจะให้พี่อั๋นนะพาเที่ยวชมในบ้านหน่อยเนาะว่าแบบ
ครับผม ครับ โอ้ใช้คำว่าพาเที่ยวชมเลยเหรอฮะ มันดูเป็นพิพิธภัณฑ์ไปไหม
เพราะดูแต่เมื่อกี้แอบดูเล็กๆน้อยๆนะอยู่ดูดูน่าสนใจมากเลยมันก็คล้ายๆนะ
โอ้มันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ยินดีฮะ
เดี๋ยวดู
อยู่ข้างนอกร้อนเข้ามาข้างในดีกว่ามะตามมาตามมาตามมา
ค่ะ มา เดี๋ยวมาดูว่ามุมไหนที่พี่อั๋นชอบอยู่มุมโปรดมุมไหนบ้างค่ะ
ครับผมก็นี่แหละครับบ้านพี่อั๋นครับ
ค่ะ
<laughs> ก็
มี
มันก็เป็นบ้านเก่ามากแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ก็น่าจะ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ ปีก็คือก็คือคุณพ่อคุณแม่แต่งมาก็อยู่บ้านนี้พี่อั๋นก็อยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วก็ยังไม่มี
โอ้ ค่ะ อืม
plan หรือมีความคิดว่าจะย้ายออกเพราะว่า happy มากนี่คือ
ค่ะเป็นรูปอะไรไง
นี่คือคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะทุกคนทำความเคารพจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีมัมมี่สวัสดีป๊าป๊า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็กองกองไว้แต่ไม่ใช่ของพี่นะเป็นของรวมๆมันมีอะไรก็มาตั้งตั้งไว้อย่างเงี้ย
อันนี้เป็น อ๋อเป็นพวก
ของคุณแม่ได้คุณพี่ได้คุณน้องได้คุณแม่ได้เป็นคุณแม่ดีเด่นคุณพ่อได้เป็นคุณพ่อดีเด่นพี่เป็นลูกกตัญญู
อืม อืม โอ้โห ค่ะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วเป็นครอบครัวตัวอย่างเหลือเกิน
พี่อ่านเห็นรูปตรงนี้ค่ะนี้รับพระราชทานอะไรยังไงคะกับพระราชินี
ครับผม อ๋อจริง ใช่สมเด็จพระนางเจ้านะฮะก็คือตอนนั้นไปถวายงานก็คือร้องเพลงหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านเสร็จปุ๊บท่านก็พระราชทานเข็มเป็นเข็มกัดเพชรให้
อืม ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะว่าแน่นอนว่าการเป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นดีเจต้องฟังเพลงเยอะแน่นอนเลยพี่อ่านเมื่อกี้เห็นแบบมีซีดงซีดีเยอะมากแม้แต่เข้ามาก็ยังได้ยินเพลงแบบสไตล์ easy listening
อืม ใช่ คือ จะบอกว่า มันเป็นซีดีเก่ามากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเกือบจะไม่ฟังซีดีกันแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าพูดกันตามความจริงเราก็ดาวน์โหลดเอามาไว้ในมือถือหรือแม้แต่ฟัง่ผ่านคอมพิวเตอร์กันบ้าง
อืม ใช ค่ะ
อันนี้พวกนี้อายุเป็น สิบยี่สิบ ปีทั้งนั้นนะตั้งแต่รุ่นแบบ
โอ้โห
ไคลีมิโนกชุดแรกไมเคิลแจ็กสันชุดแบบ
โอ้โห
seventy something อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็คือเป็นคนฟังเพลงเยอะมากตั้งแต่เด็กๆจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขกับเพลงกับดนตรีมั้งแล้วก็ทำให้เราเป็นดีเจมากว่าสิบปีละ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปเดินเที่ยวดูมุมต่างๆของบ้านพี่อั๋นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงความรักความผูกพันในครอบครัวนี้กันบ้างและตอนนี้ค่ะตั๊กแตนก็อยู่กับพี่อั๋นแล้วก็คุณแม่ของพี่อั๋นแล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ต้องถามคุณแม่ก่อนเลยนะคะว่ากว่าจะมาเป็นพี่อั๋นภูวนาถคุณแม่มีวิธีการเลี้ยงดูลูกคนนี้ยังไงบ้าง
เท่าที่จำได้แกเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะตั้งแต่เด็กๆก็ไม่ดื้อแล้วอาศัย
จริงเราดื้อนะฮะแต่ดื้อเงียบๆอืมดื้อ
<laughs> มี ดื้อเงียบๆดื้อ
เงียบ
เงียบ
เงียบๆใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นคนเลี้ยงไม่ยากแล้วก็ความจริงคุณแม่เลี้ยงลูกเนี่ยก็
ค่ะ
ไม่ได้ไปเข้มงวดอะไรมากมายนะฮะค่อนข้างจะเอ่อปล่อยรีแลกซ์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเอาใจใส่คือเรื่องการเรียน
ค่ะ
ๆอืม
การเรียนนี่สำคัญมาก
ค่ะ
ที่ว่าตั้งแต่คิดว่าจะให้เข้าโรงเรียนอะไรก็ต้องปูทางไว้ก่อนหลังจากนั้นเราก็ดูอยู่ห่างๆเพราะมีพี่เลี้ยงอยู่แต่ในด้านการเลี้ยงลูกนี่จริงๆแล้วเป็นคน spoil ลูกทีเดียว
อ๋อ
อืม
นะฮะคือในกลุ่มพี่น้องหรือญาติจะรู้เลยว่าแหมพี่รัฐนี่รักลูกมากอะไรก็ตามใจ
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ลูกไม่เสียนี่ค่ะนะ
อืม
อืม
ฮะสิ่งสิ่งที่เราให้ลูกเรารู้ว่าเราให้ด้วยเหตุด้วยผลและสิ่งที่เขาขอเราหามาได้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องลูก priority ต้องจัดให้ก่อนเสมอนะ
อย่างนี้ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนไหมว่าเออลูกต้องทำเกรดให้ได้อย่างนี้นะหรือว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อืม
คือลูกเนี่ยแกรู้เลยว่าแกขออะไรคุณแม่ไม่เคยปฏิเสธ
อืม
แต่แต่ที่คุณแม่ไม่เคยปฏิเสธเพราะผลงานแกดีอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่เราซื้อให้เราก็ให้รู้ถึงคุณค่านะฮะว่าเออที่ให้เนี่ยเพราะว่าลูกทำดีนะความที่เขารู้ว่าเขาขออะไรแม่จะไม่เคยปฏิเสธก็ไม่ค่อยกล้าขออะไร
กลัวได้
อ่ากลัวได้นะเพราะนั้นเขาเกรงใจมากฮะ
จริงๆกลัวได้ เพราะฉะนั้นต้องคิดแล้วคิดอีกว่าอยากได้จริงๆเพราะว่าถ้าขอแล้วได้อ่ะอย่างสมมติตอนเด็กๆจะซื้อรถต้อง
อืม
ค่ะ
คิดดีๆว่าจะเอาอันนี้แน่ๆนะเพราะเอ่ยปากว่าเอาอะไรก็ได้อันนั้นเพราะฉะนั้นต้องคิดแล้วคิดอีกคุณแม่เขาให้แต่เขาจะถามเขาว่า
อืม
คิดดีแล้วใช่ไหม ชอบจริงๆใช่ไหมทำไมชอบเพราะอะไรคือเขาจะถามให้คิดเราก็จะแบบเหรออืมใช่อย่าง
ค่ะ ว่าสมเหตุสมผลไหมที่เราจะได้
ฮะฮะ
เช่นก็บอกว่ารู้ไหมรถคันนี้ถ้าซื้อแล้ว ผ่อนกี่เดือน อืมถามงี้นะเพราะคุณแม่แบบเหมือนกับเรียนเรียนชอบสอนอะสอน
ค่ะ
ชอบสอนดอกเบี้ยคิดยังไง
สอนด้วยด้วยด้วยชีวิตจริง
อืม
รู้ไหมว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่นี่ก็สอนงี้เลยนะผ่อนเดือนละเท่าไหร่อ่ะถ้าอันไม่ซื้อรถคันนี้ภายในเวลากี่ปีอันจะได้ดอกเบี้ยออกมาอีกเท่าไหร่
อืม
จะเอาเงินหรือจะเอารถ
เออ
หรือจะเอาถูกกว่านี้แล้วเก็บเงินที่จะซื้อตรงนั้น ฝากกินดอกเบี้ยไว้
โอ้โห
งกแต่เด็กไงฉันเอาดอกเบี้ยตลอดเลยเนี่ยเป็นต้นเขาเพราะว่าคุณแม่สอนให้
คิดแทนเลย
คิดแต่คุณแม่ก็ให้นะ
เขาเรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กจนตอนเนี้ยเรียนจบด็อกเตอร์ด้วยอันนี้คือพี่เป็นความตั้งใจของคุณแม่ด้วยแล้วพี่อ่านหรือยังไงคะ
คุณแม่ไม่ได้บังคับเลยค่ะตอนที่เขาไปเรียน
อืม
พี เอช ดี คุณแม่ยังไม่รู้เลยนะฮะ
ค่ะ
จนตอนหลังรู้สึกว่าโอ้ทำไมเขางานยุ่งมากอะไรแล้วมีคนมาแอบบอกว่าอันเหนื่อยมากนะก็เลยถึงได้มารู้ว่าแกไปแอบเรียน
อืม
พี เอช ดี อยู่เนี่ย
อืม
อืม
เพราะว่าบอกตรงๆตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนตอนแรกคิดว่าเข้าไปลองเรียนเล่นๆแต่พอวันเราเข้าไปเริ่มต้นอะไรสักอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่เสร็จหรือมันไม่จบมันรับไม่ได้อะ
อ่า
มันก็เลยต้องเอาให้จบยังจำได้เลยว่าเรากลับมาบ่นแล้วแบบเหนื่อยมากแล้วคุณแม่บอกว่า มัมมี่ขอร้องนะ หยุดเรียนซึ่งแบบมองหน้าเขาเงี้ย
<laughs> ใช่ห่วงครับ
หยุดเรียนพักพักพอแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม อืม
ถ้าไม่ไหวจะหยุด
ค่ะ
อืมแต่แต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกสบายใจนะเราก็บอกว่าเฮ้ยก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะหยุดก็นึกในใจแบบนี้แต่พอมันเรียนไปมันก็ยังไหวอ่ะ
อืมอืม อย่างเงี้ยเราแบ่งเวลายังไงอะคะพี่อั๋น
พี่อั๋นไม่เคยรู้สึกว่าเราควรทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวให้ดีที่สุดพี่อั๋นคิดว่าเราสามารถทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันให้ดีที่สุดได้คือเรารู้สึกว่าทำอะไรได้ยัดเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดจะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบอะไร
อืม อืมอืม ค่ะ
สนุก
กับการมาอยู่ในวงการบันเทิงนะคะไปสะดุดไปชอบไปเออฉัน น่าจะเหมาะกับทางนี้และการเป็นดีเจเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ามันมีเห็นแววไหมแต่ถ้าถามตัวอันนะอันอันอันไม่เคยคิดนะจริงๆ
เออ
นี่ก็ไม่เคยคิดว่าแกจะเข้าเข้าวงการนะแต่แกเป็นคนที่รักเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กๆและในบ้านเนี่ยก็เป็นคนรักเสียงเพลงตั้งแต่บางทีตอนแกไปโรงเรียนเนี่ยรุ่งเช้าขึ้นมาก็จะมีเสียงเพลงเพราะนั้นอายุแกอย่างเงี้ยนะแต่เพลงโบราณโบราณแกรู้จักหมดร้องได้หมดเพราะว่ามันอยู่กับเสียงเพลงมาตลอดนะฮะ
ค่ะ อืม เพลงโบราณ คลาสสิก
โดยพื้นฐานจริงๆไม่ชอบการประกวด
อืม
อืมแต่ตอนนี้ถ้ามีเวทีประกวดแล้วคุณคิดว่าคุณมีความสามารถส่งเสริมนะ
ก็มีที่ว่าขึ้นไปประกวด
อืม
Star Search
ใช่ Star Search ของ
ไหมคะ
Grammy ตอนนั้น เราก็ประกวดของจุฬาประกวดของ Coke Music Award อะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนเฮไปสมมติว่าเพื่อนทั้งกลุ่มเราไปสมัครกันห้าสิบคนมันเป็นความบ้าคลั่งมันไปขำอ่ะเราก็อ่ะไปไปหมดอ่ะไปด้วยไปด้วย
อืม
ค่ะ
แต่เราขึ้นไปเราไม่ขำเพราะทำขำไม่เป็นก็ร้องไปมันก็ชนะบังเอิญชนะโชคดีก็ไหลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจน
อืม
แกรมมี่มาเห็นเขาก็เลยแบบอ่ะมา ลองดูลอง test ซิ test แล้วเขาก็อ่ะมาอ่ะทำอัลบั้มซิแล้วมันก็ไหลมาเรื่อยๆมาสัมภาษณ์วิทยุพี่ชอตฟังพี่ชอตบอกเสียงพูดจาได้มาลองทำดีเจไหมอ้าวมาซิพอทำดีเจปุ๊บคนบอกว่าอืม
ค่ะ
ลองทำรายการทีวีไหมอ้าวทำอ้าวได้ทำรายการทีวีเสร็จอ้าวลองอ่านข่าวไหมอ่านข่าวอ้าวได้มันไปเรื่อยๆพี่อั๋นถึงบอกแล้วตอนนี้ทำหมดเลยนะที่พูดมาเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่อั๋นรู้สึกว่ามันไม่ต้องเลือกนะบางทีอะทำได้ทำ
อืม คุณแม่แล้วก็พี่อ่านมีอะไรที่เรารู้สึกประทับใจร่วมกัน
โอ้โหมากมายเลยค่ะถึงคือคือปลาบปลื้ม
อืม
แล้วก็บอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นความสุขลึกๆที่ลูกทุกคนดีหมด
อืม
นะฮะ คือคือไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลทั้งๆที่ในในสมัยก่อนเราก็เป็นคนทำงานหนักมาก
ค่ะ
นะแต่นี่ลูกต้องเรียกว่าใฝ่ดีทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ว่าไปไปเกรี้ยวกราดหรือว่าเข้มงวดอะไรนะฮะ
ทั้งบ้านนะฮะไม่ดื่มเหล้า
อืม
ไม่สูบบุหรี่เองซึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บังคับไม่ได้ขอร้องไม่ได้อะไรแต่ว่ามันเป็นไปเองโดยพื้นฐานคือเรารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ
อืม
อ่ะจริงไหมตอบซิมันมีอะไรดีแล้วพอเราตอบไม่ได้แล้วรู้สึกว่าถ้ารู้ทั้งรู้ว่าไม่ดีแล้วทำนี่คือแบบเรียกว่าอะไรดีอ่ะก็เลยแบบไม่ไม่เอางั้นฉันก็ไม่ทำมันก็คิดไปเองอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าถาม
อืม
ว่าประทับใจอะไรก็คือเอ่อผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่สอนด้วยการ เป็นแบบอย่างเลย ไม่ได้พูดแล้ว แล้วมาแบบเอาแต่พูดอะแต่ว่าคุณแม่ ทำทำในสิ่งที่คุณแม่สอนให้เห็น และยิ่งเวลาผ่านไปแม้แต่บางสิ่งที่เรารู้สึกว่าโฮ้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เข้มงวดเกินไปละเอียดระเบียบเกินไปหรือเปล่าแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะได้ค้นพบว่าเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้จากจากสิ่งที่เขาทำให้เห็นจริงๆ
วันไหนๆก็เป็นอีกวันครอบครัวนะคะคุณแม่ช่วงสงกรานต์นี้พี่อ่านก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะที่จะมามอบให้คุณแม่ด้วยนะคะ นี่นั่นเองค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
คุณแม่นะคะ
อ่าวันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับก็เป็นตัวแทนของ
อืม
เอ่อลูกๆทั้งบ้านเลยทั้งพี่แอนพี่เอพี่เอพี่โอด้วยแล้วก็ตัวแทนของลูกๆอีกหลายๆคนด้วยนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่หรือไม่ได้อยู่ใกล้ก็ถือว่าอ่ายังไงก็ผ่านรายการตรงนี้ก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ก็หยิบโทรศัพท์โทรไปหาก็อันเองโชคดีได้อยู่ใกล้ๆกับมัมมี่ป๊าป๊าทุกวันนะครับก็
อืมมามีก็โชคดีที่อยู่ได้ได้อยู่ใกล้ลูกตลอดเวลารักอันนะครับ
ครับ
อืมภูมิใจในตัวอันมาก
<laughs> ครับ
รู้ไหมคะว่า เป็นลูกที่คอยแอบดูคุณแม่อยู่เสมอว่าคุณแม่อยากอะไรอยากได้อะไรแต่คุณแม่จะซื้ออะไรบางทีเราก็คิดถึงลูกบอกโอ้
<laughs>
มันเยอะไปแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็จะไม่ซื้อแต่แกจะไปแอบซื้อมาให้ทุกทีเลย
อืม เพราะฉะนั้นจะพูดกับพี่น้องเสมอว่าทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่อยากได้อะไรไม่ต้องคิดให้ได้ให้เลย
อยากจะให้พี่อั๋นฝากถึงลูกๆทุกคนเนี่ยนิดนึงค่ะในวันครอบครัวแล้วก็คุณแม่ด้วย
ครับ ครับผมผมว่าก็การมีครอบครัวที่ดีแล้วก็การมีครอบครัวที่แข็งแรงก็คือ มีความรักซึ่งกันและกันซึ่งผมเชื่อว่าไอ้ความรักนี่แหละคือคือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่สุดไม่ว่าจะของตัวเราเองของครอบครัวหรือของสังคมหรือแม้แต่ของประเทศชาติซึ่งถ้าเรามีความรักที่ที่ที่ดีแบบนี้แล้วอ่ะ มันเกือบจะไม่ต้องสอนหรือไม่ต้องสั่งหรือไม่ต้องขอเพราะว่าเราจะอยากทำดีเพื่อให้เขาภูมิใจเองผมคิดว่านี่คือสำคัญที่สุดของของของครอบครัวแล้วก็ของวันครอบครัวแล้ว ครับก็ ก็ส่งต่อความรักของของอันเองของครอบครัวด้วยนะครับ ให้กับคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ลูกๆทุกคนรวมถึงทุกๆครอบครัวที่ชมอยู่ด้วยละกันนะครับมีความสุขกันมากๆครับ
ค่ะก็ทุกอย่างก็น้องอั๋นพูดไปหมดแล้วนะฮะความรักเป็นสิ่งที่เรียกว่าจะลงโลกจริงๆนะฮะ เรียกว่าครอบครัวทุกครอบครัวต้องมีความรักเป็น สิ่งสำคัญที่คอยเรียกว่าให้ความรักความเอาใจใส่ดูแลลูกนะคะ
อ่ะก็สวัสดีวันครอบครัวแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะคะพี่อ่านแล้วก็คุณแม่มากๆเลยที่ได้ให้มาเปิดบ้านแล้วก็ดูความรักความผูกพันความอบอุ่นแห่งบ้านหลังนี้นะคะต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะความน่าสนใจที่เราจะมีให้คุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับตัวของพี่อ่านนะคะเพราะเสร็จจากบ้านแล้วเดี๋ยวเรามีไปต่อด้วยค่ะพี่อ่าน
ดีค่ะ
จ้าอ่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ทาง
แต่
Green Channel ของเรานะครับไปลงเรือสำราญเจ้าพระยาครูซซะหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ อ
ค่ะ
นะฮะอีกหนึ่งธุรกิจที่ทำกับพี่น้องครับผม
ื ม ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะปิดเบรกนี้ไปห้ามพลาดเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ